มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมัทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 11 ความว่า ขณะที่จอห์นถูกจองจำในคุก เขาได้ยินข่าวกิจการของพระเยซูเจ้า จึงใช้ศิษย์ไปทูลถามพระองค์ว่า ท่านคือผู้ที่จะมาหรือเราจะต้องรอคอยใครอีก พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า จงไปบอกจอห์นถึงสิ่งที่ท่านได้ยินและได้เห็น คนตาบอดกลับแลเห็น คนง่อยเดินได้ คนโรคเรื้อนหายจากโรค คนหูหนวกได้ยิน คนตายกลับคืนชีพ คนยากจนได้รับการประกาศข่าวดี ผู้ที่ไม่แคลงใจในเราย่อมเป็นสุข ขณะที่คนเหล่านั้นกำลังจะจากไป พระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนเกี่ยวกับจอห์นว่า ท่านทั้งหลายไปดูอะไรในถิ่นทุรกันดาร ไปดูต้นอ้อไหวไปมาตามสายลมหรือ มิใช่เช่นนั้น แล้วท่านไปดูอะไรเล่า ดูคนสวมเสื้อผ้าสวยงามหรือ คนที่สวมเสื้อผ้าสวยงามอยู่ในพระราชวัง ถ้าเช่นนั้น ท่านไปดูอะไร ไปดูประกาศกหรือ ถูกแล้ว เราบอกท่าน และเหนือกว่าประกาศกเสียอีก ผู้นี้เองที่พระคัมภีร์กล่าวถึงว่า เราส่งทูตของเรานำหน้าท่าน เพื่อเตรียมทางไว้สำหรับท่าน เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในหมู่ผู้ที่เกิดจากหญิง ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าจอห์นผู้ทำพิธีล้าง ถึงกระนั้น ผู้ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ก็ยังยิ่งใหญ่กว่าจอห์น คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์นวันนี้ ทำให้เราได้เห็นภาพของจอห์นผู้ ถูกเฮโรดสั่งให้จับขังคุก คุณผู้ฟังครับเฮโรดนั้นแต่งงานกับน้องสะใภ้ของตนเองและก็จอห์นได้ประณามความผิดบาปอันฉาวโฉ่ข้อนี้ของเฮโรดต่อหน้าสาธารณชน คุณผู้ฟังครับวันนี้จอห์นขณะที่อยู่ในคุก เริ่มสงสัยว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระผู้ไถ่จริงหรือ นั่นก็หมายความว่าเป้าหมายของจอห์นก็คือเตรียมประชากรสำหรับพระผู้ไถ่ที่จะเสด็จมาแต่ถ้าพระเยซูเจ้าพระองค์เป็นพระผู้ไถ่จริงๆก็แล้วทำไมจอห์นต้องมาติดคุกอยู่ทั้งๆที่น่าจะเทศสอนประชาชนฟังเพื่อเตรียมใจพวกเขา วันนี้พระเยซูเจ้าตอบข้อสงสัยของจอห์นพระองค์ตอบโดยชี้ให้เห็นการกระทำของพระองค์ที่ทรงรักษาคนตาบอดคนง่อยคนหูหนวกคนโรคเรื้อนทรงเรียกคนกลับเป็นขึ้นมาจากความตายและทรงเทศสอนข่าวดีแก่คนยากจนหลักฐานพลั่งพล้อมเช่นนี้ย่อมชี้ชัดว่า พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเป็นใคร หากบางครั้งคุณผู้ฟังครับชีวิตของเราเราเกิดข้อสงสัย เรา จะรอดหรือเปล่า วันนี้พระเยซูเจ้าทรงอภัยโทษความผิดบาปของเราจริงหรือไม่ พระเจ้ากำลังทำการในชีวิตของเราหรือเปล่า เรามีข้อสงสัยหลายประการ บทพระวรสารวันนี้จึงเชิญชวนเรามองดูหลักฐานในพระคัมภีร์และความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราเกิดความสงสัยสิ่งหนึ่งที่อยากจะเชิญชวน โดยเฉพาะคริสตชนผู้เชื่ออย่าหันหนีจากพระเป็นเจ้า อย่าหันหนีจากพระคริสต์เจ้าพระองค์ของเราหากแต่จงหันไปหาพระองค์ คุณผู้ฟังครับในบรรดาคนทั้งหลายไม่มีสักคนที่บรรลุเป้าหมายซึ่ง พระเจ้าทรงกำหนดไว้ให้เขาได้ดีกว่าจอห์น แต่ว่าในอาณาจักรของพระเจ้าที่จะมาถึงคนทั้งหลายในอาณาจักรนั้น จะได้มรดกชีวิตฝ่ายวิญญาณ จะได้มรดกในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณอย่างยิ่งใหญ่กว่าจอห์นเพราะพวกเขา จะได้เห็นและได้รู้จักพระคริสต์เจ้าและกิจการของพระองค์ที่สำเร็จบนกางเขน เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าในหมู่ผู้ที่เกิดจากหญิงไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าจอห์นผู้ทำพิธีล้าง ถึงกระนั้น ผู้ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ก็ยังยิ่งใหญ่กว่าจอห์น ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ